ต่างคนต่าง Amazing กันและกัน อ๋อ เดี๋ยวเขาสอนใช่ป่ะ
ทริปนี้เราจะไปอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ใครที่ชื่นชอบการเที่ยวป่า และหลงรักความอุดมสมบูรณ์ บอกเลยว่าห้ามพลาด เราออกเดินทางจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆก็เข้าใกล้เขตพื้นที่ที่เราจะไปแล้วครับ แต่ก่อนจะไปถึงที่หมาย เราแวะที่ตลาดท้องถิ่นเพื่อซื้อเสบียงเตรียมไว้สำหรับคืนนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เย็นนี้เราจะทำอะไรกินกัน เรามาแวะตลาดสดที่นี่ ที่นี่คือ ตลาดนัดเปิดใหม่ ก็แก่งกระจาน อ๋อ คนเยอะนะครับ เป็นตลาดนัดชุมชนอำเภอแก่งกระจานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง สวัสดีเจ้าปลา ตัวใหญ่มาก
และแน่นอนครับ จุดหมายในทริปนี้ก็คือ แก่งกระจาน เราขับเลียบตามถนนลาดยางจากตัวเขื่อนประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ซึ่งองค์การยูเนสโกประกาศให้กลุ่มป่าแก่งกระจาน เป็นมรดกโลกแห่งที่ 6 และมรดกทางธรรมชาติแห่งที่ 3 ของประเทศไทย เนื่องด้วยความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ป่าไม้ สัตว์ป่า เป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของทั้งจังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราก็คือเขาพะเนินทุ่ง หนึ่งในจุดท่องเที่ยวของอุทยานที่ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิต เพราะที่นี่สามารถชมทะเลหมอกได้เกือบตลอดทั้งปี แต่การเดินทางขึ้นไปชมวิวนั้นไม่ได้ง่ายครับ ด้วยความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตร และต้องใช้รถโฟร์วีลขับขึ้นไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพักกางเต็นท์กันก่อนที่นี่ บ้านกลาง บ้านกลางเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนรักวิวป่าเขา และสัตว์น้อยใหญ่ในธรรมชาติ ที่นี่เป็นแหล่งดูผีเสื้อที่รวบรวมผีเสื้อกว่า 200 ชนิดเอาไว้ โดยแต่ละฝูงมีมากกว่า1,000 ตัวเลยทีเดียว นอกจากผีเสื้อแล้ว เราจะได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า แค่เพียงเรานั่งฟังเสียงธรรมชาติเงียบๆ คุณก็จะได้ยินเสียงสัตว์น้อยใหญ่ในบริเวณนี้ นับเป็นเสียงที่ฟังแล้วดีต่อใจมากๆ
เรามาถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ ที่บ้านกลางที่นี่เขาบอกว่าจะมีหมีลงมาด้านล่างด้วยมาทักทายนะครับ นี่ก็คือหมีหมานะครับ หรือหมีคน เป็นหมีที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกลำตัวยาวประมาณ 1 เมตรครับ ก็เหมือนเด็กๆคนหนึ่งเลย ขนตามตัวเป็นสีดำปนน้ำตาล บริเวณอกเป็นรูปตัวยูครับ สีขาวนวลไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้เจอหรือเปล่า แล้วก็เหมือนจะได้ยินเสียงอยู่เรื่อยๆครับ ก็จะเป็นค่างแว่นถิ่นใต้นั่นเองครับ ค่างแว่นก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับจำพวกค่าง มีวงกลมสีขาวรอบตาเหมือนกับใส่แว่น ก็เป็นเอกลักษณ์ของค่างแว่นนั่นเอง ที่นี่ก็บรรยากาศค่อนข้างสงบ ก็จะมีคนมากางเต็นท์บ้างประปรายนะครับ ถือว่าไม่ได้แน่นเท่าไหร่ สบายๆ ก็จะมีหลากหลายมุมครับ อย่างที่ผมเลือกนี่จะเป็นมุมที่ติดกับริมแม่น้ำ จะมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ ริมลำธารนะครับ
มาที่นี่ไม่ต้องห่วงว่าจะหาเสบียงยาก เพราะที่นี่เขามีร้านค้าสวัสดิการบริการอยู่ด้านบนด้วยครับไฟฟ้าของที่นี่จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ ซึ่งจะเปิดปิดเป็นช่วงเวลา เมื่อถึงช่วงหัวค่ำ ไฟที่นี่ก็จะดับลง ให้ทุกคนได้สัมผัสถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง บรรยากาศชิลๆแบบนี้ช่างเหมาะกับการมาฟอกปอดพักผ่อนจริงๆ เช้าวันนี้เราจะไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติกัน ซึ่งจะมีระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร ที่เราสามารถชมนก ชมสัตว์ป่า และพันไม้ชนิดต่างๆ ได้ตลอดเส้นทาง ถือเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติมากๆ
อย่าเดินออกนอกเส้นทางนะจ๊ะ
วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตี 5ตั้งใจจะออกเดินทางไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่พะเนินทุ่ง ซึ่งห่างจากจุดที่เรากางเต็นท์ 30 กิโลเมตร และต้องขับขึ้นไปด้วยรถ 4 wheel เท่านั้น แต่ดูจากเวลาแล้ว เราต้องรีบแล้วล่ะครับ และแล้วสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในตอนแรกเราเห็นเหมือนจุดแดงๆ
ตาชัด
นึกว่าไฟท้ายของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ตอนนี้เรา
ตาไม่
เจอกับเสือดำนะครับ เป็นเสือดำตามธรรมชาติเลย ถือเป็นโอกาสที่น้อยมากๆ ที่เราได้มาเห็นกันแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเจอเสือดำตามธรรมชาติแบบนี้ เราพยายาม ที่จะเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้รบกวนเขานะครับ
แม่งก็คงแบบ
ตาเป็นประกายมากๆ ดูน่าเกรงขามจริง
ดูเราแล้วก็ไปบอกที่บ้านแม่ง
เราจะเฝ้าดูเขาแบบนี้จนกว่าเขาจะไป
เหมือนเราตอนนี้แบบ
แล้วเราค่อยออกเดินทางต่อครับ
มันนั่งดู
แต่เมื่อขับเข้าไปใกล้ๆ กลับเห็นเป็นรูปร่างของเสือดำ ซึ่งนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่เราได้เห็นตัวเป็นๆของเสือดำตามธรรมชาติแบบนี้
ตา
ถึงแม้ว่าเราจะไปไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น แต่การที่เราได้เห็นเสือดำตามธรรมชาติใกล้ขนาดนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยล่ะครับ ในระหว่างทางที่เราขับขึ้นมาพะเนินทุ่ง จะพบกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้จัก อย่างเช่นต้นนี้ ซึ่งใบของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆเลยล่ะครับ นี่แหละครับ วิวที่เราพยายามฝ่าฟันมาให้ถึง ช่างคุ้มค่ากับการเดินทาง ถึงเวลาต้องลาจากที่นี่แล้วล่ะครับ เราจะไม่เก็บสิ่งใดจากที่นี่ไป ยกเว้นความทรงจำและภาพถ่าย และเราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ที่นี่ นอกจากความทุกข์ใจ ก่อนกลับมาแวะเติมพลังกันที่นี่ครับ ตลาดน้ำกวางโจว เป็นตลาดน้ำกลางป่าที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ที่นี่เป็นตลาดน้ำที่ตั้งอยู่บนน้ำตกแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย และยังเป็นตลาดน้ำชุมชนบนน้ำตกแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกอีกด้วยครับ เสน่ห์ของที่นี่คือบรรยากาศที่เหมือนได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยก่อน มีแม่ค้าที่จะพายเรือไปมา และที่เจ๋งมากๆของที่นี่ก็คือ การที่เขาเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติมาเป็นภาชนะแทนการใช้จาน ซึ่งออกมาดูน่ารักและน่ากินมากๆครับ หลังจากที่ได้เที่ยวในทริปนี้ทำให้เราได้รู้จักธรรมชาติมากขึ้น ได้รู้ว่าทุกชีวิตล้วนมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติแทบทั้งนั้น และคงจะดีไม่น้อย ถ้าเราได้ศึกษาธรรมชาติ และเรียนรู้ว่าจะอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงอยู่แบบนี้ไปนานๆได้ยังไง